สวัสดีครับผมเอ็มร้าน Success นะครับ คลิปนี้จะมารีวิวเกจ Lufi XF นะครับ เป็นตัวเวอร์ชันภาษาไทยนะครับ ใน Mitsubishi Pajero Sport นะครับนั่นนี้นะครับ ตัวนี้นะครับ วางไว้มุมขวาแบบนี้นะครับ Lufi เวอร์ชันไทยนะครับ Lufi XF นะครับสตาร์ทรถนะครับ นี่เขาจะเขียนก่อนเลย ตรงนี้นะครับ ยินดีต้อนรับไทยแลนด์นะครับ นี่นะครับ ภาษาไทยนะครับ คือตัวนี้เป็น Mitsubishi Pajero Sport นะครับ สามารถอ่านค่าความร้อนน้ำมันเกียร์ได้นะครับ นี่เลยเกียร์ temp นะครับ 64 องศานะครับ ชัดเจนนะครับ อ่านได้นะครับ อันนี้หม้อน้ำนะครับ 81 องศา แล้วก็ไฟแบตเตอรี่นะครับ 13.8 นะครับผม นี่นะครับ ตัวนี้เป็น Lufi XF ตัวเมนูไทยนะครับผม เข็มไวนะครับ นี่แสดงผลรวดเร็ว เข็มไวนะครับ แถมไฟ shift light นะครับ ตัวเมนูไทยจะแถมไฟ shift light ตรงนี้นะครับผมสองสีนะครับ ร้านผมจะแถมตัว2สี จะมีสีฟ้ากับสีแดงนะครับ คือสามารถเปลี่ยนสีได้1ตัวเนี่ยเปลี่ยนสีได้นะครับ shift light นะครับผม เปลี่ยนหน้าได้นะครับ กดปุ่มบนนะครับ นี่เลย อันนี้จะเป็นหน้าแบบวัดรอบบาร์วัดรอบนะครับ แล้วก็จะมีวัด boost เทอร์โบ อันนี้เป็นโลโก้มิตซูนะครับ แล้วก็วัด boost เทอร์โบอยู่ตรงนี้นะครับ เป็นตัวเลขนะครับผม เกียร์ temp นี่ลูกค้าอยากดูนะครับ เขาบอกว่าชอบขึ้นเขานะครับ เกียร์ temp ความร้อนน้ำมันเกียร์นะครับ 64 แล้วก็หม้อน้ำนะครับ ความร้อนหม้อน้ำ 80 องศา แล้วก็ไฟแบตนะครับ 13.7 นะครับผม เปลี่ยนหน้าได้นะครับ นี่เป็นหน้าวัดรอบนะครับ ไมล์วัดรอบ แล้วก็จะมีน้ำมันเกียร์ temp นะครับหม้อน้ำแล้วก็ไฟแบตนะครับผม อันนี้เป็นหน้าแบบรวมค่าเลยนะครับ 9 ค่าในหน้านี้นะครับผมก็คือจะมีวัดความเร็ว วัดรอบเครื่องยนต์ วัด boost เทอร์โบนี่นะครับ 0.8 ปอนด์นะครับ Run time คือเวลาสตาร์ทรถนะครับ หม้อน้ำนะครับผม 80 องศา ไฟแบตนะครับ 13.7 เกียร์ temp นี่น้ำมันเกียร์นะครับ 64 องศา แล้วก็ IAT นี่คือความร้อน ID นะครับผม 65 องศา นี่แรงดันน้ำมันในรางดีเซลนะครับผม โอเค เปลี่ยนหน้าได้นะครับ อันนี้ก็เป็นไมล์วัดรอบหม้อน้ำ boost น้ำมันเกียร์นะครับ แต่ละช่องนี่เราสามารถเปลี่ยนค่าได้ในแต่ละช่องนะครับผม นี่เลยนะครับผม เปลี่ยนหน้าได้สวยงามครับ เกจสวยงาม จอสีสวยงามมากนะครับผม สามารถเปลี่ยนตัวเลขตัวสีตัวเลขตัวหนังสือได้นะครับ เดี๋ยวผมทำให้ดูนะครับ เมนูไทยเลยตัวนี้นะครับ นี่นะครับ จะมีบอกนะครับ ชื่อตัวเลขหน่วยจะเปลี่ยนได้นะครับผม นี่เราไม่ชอบสีฟ้าแล้วก็กดเปลี่ยนได้ สีแดงสีอะไรมีหมดนะครับ ตัวเลข เปลี่ยนสีได้นะครับผม ลูกค้าบอกให้เอาสีฟ้าไว้ก่อนนะครับ อันนี้ผมคร่าวๆให้ดูนะครับว่าเปลี่ยนได้จริงๆนะครับผม การตั้งค่าเป็นภาษาไทยนะครับ เข้าใจง่ายใช้งานง่ายนะครับผมนี่ครับ เป็นภาษาไทยนะครับผม ปรับหน่วยปรับอะไรได้นะครับผม นี่เลยนะครับ เกียร์ temp ความร้อนน้ำมันเกียร์นะครับ สามารถอ่านได้แล้วนะครับคันนี้เป็น Mitsubishi Pajero Sport นะครับผมอ่านค่าความร้อนน้ำมันเกียร์ temp ได้แล้วนะครับผมแล้วก็รถอีกหลาย ๆ รุ่น สามารถอ่านได้นะครับ เพียบเลยนะครับ ตอนนี้อ่านน้ำมันเกียร์ได้หลายรุ่นแล้วนะครับผม โอเค เปลี่ยนหน้าได้หลายรูปแบบนะครับ มีทั้งหมดประมาณ 6 หน้าเนาะอันนี้หน้าที่1นะครับผมจะนับนะ สีเหลืองนะหน้าที่1หน้าที่2นะครับผม หน้าที่3นะครับ หน้าที่4หน้าที่5นะครับ แล้วก็หน้าที่6 6หน้านะครับผม6หน้า เตือนรอบได้ shift light เตือนรอบได้นะครับนี่ครับมาหัวข้อการตั้งค่าเตือนนะครับผมนี่ครับเราตั้ง shift light ตรงนี้ไว้ 3,000 พอถึง 3,000 ก็มีไฟเตือนนะครับผมตั้งไว้2 step นะครับ 3,000 กับ 4,000 นะครับ step 1 3,000 step 2 4,000 นะครับผมเตือนความเร็วได้นะครับ เตือนแบตเตือนหม้อน้ำได้นะครับผม ตั้งได้เรียบร้อยนะครับ สวยงามนะครับ เมนูภาษาไทยใช้งานง่ายนะครับ ตัวนี้สินค้าตัวนี้รับประกันให้ 3 ปีนะครับ Lufi XF เวอร์ชันภาษาไทยรับประกันให้ 3 ปีเต็มนะครับ นานมากนะครับ 3 ปีเต็มมีปัญหาเปลี่ยนใหม่ทันทีไม่มีซ่อมนะครับ ไม่มีซ่อมเปลี่ยนตัวใหม่ให้เลยนะครับผม นี่นะครับติดตั้งง่ายครับแค่เสียบปลั๊กนะครับผมก็ไม่รู้ว่าเสียบปลั๊กตรงไหนนะครับ เสียบปลั๊กตรงนี้นะครับผมเสียบปลั๊กตรงนี้ OBD2 นะครับแล้วก็ลูกค้าคันนี้ใส่เป็นสวิตช์เปิดปิดนะครับ สามารถเปิดปิดเกจได้นะครับ ตัดไฟได้นะครับ เวลาเราไม่ใช้งานเราก็ปิดได้นะครับ ปิดได้เลยนะครับ แบบเราจอดรถนานๆอะไรอย่างเงี้ยครับก็ตัดไฟไปได้ครับ ปิดไฟป๊อกแป๊กตรงนี้นะครับ ผมนี่นะครับ ผม โอเค เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวลองดับเครื่องนะครับ ดับเครื่องเกจก็จะดับไปนะครับ ผมดับเครื่องนะครับ รอสักครู่นะครับแป๊บเดียวนะครับ ผม สวยงามนะครับ ไฟคมชัดมากนะครับ ผม goodbye นะครับ เรียบร้อยนะครับ ก็ใครสนใจเกจ Lufi XF เมนูภาษาไทย หรือว่าเมนูภาษาอังกฤษร้านผมก็มีนะครับ ใครสนใจทักมาได้เลยนะครับ มีบริการติดตั้งนะครับ ขอบคุณมากครับ